ถ้าวันหนึ่งมีตำรวจเข้ามาบุกที่บ้านแล้วจับแฟนหรือคนรักของเราที่อยู่ด้วยกันมานานหลายสิบปีแล้วบอกว่า แฟนของคุณเป็นฆาตกรนะครับ เพื่อนๆจะรู้สึกยังไงฮะ คดีไดอารี่วันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวของฆาตกรต่อเนื่องสุดโหดคนหนึ่งจากแดนมังกรที่ตำรวจเนี่ยหาตัวจับไม่ได้กว่าหลายทศวรรษ จนขนาดว่าประชาชีต้องขนานนามให้เขาว่าแจ็คเดอะริปเปอร์ของเมืองจีนเลยนะครับ เพราะเขานี้เนี่ยได้ทำการวิปริตเอาไว้มากมายจนได้กลายเป็นตำนานให้ชาวบ้านได้กลัวกัน ขนาดถึงกับว่าไม่มีใครเนี่ยกล้าใส่เสื้อสีแดงออกมาเดินนอกบ้านกันเลย เอาเป็นว่าเรื่องมันจะเป็นยังไงเนี่ยเราก็มาฟังกันดีกว่ากับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับ และเพื่อให้เข้าใจปมทั้งหมดทั้งมวลนะครับแอดก็จะต้องขอพาเพื่อนๆมาเริ่มกับชีวิตในวัยเด็กของเขาก่อน เพราะมันเนี่ยจะมีผลอย่างมากต่อนิสัยฆาตกรคนนี้นะครับ คือย้อนกลับไปในยุค 60 ตอนต้นๆ เกาเฉิงหยงหรือว่าแจ็คเดอะริปเปอร์แห่งเมืองจีนนะครับ เขาก็เป็นลูกแฝดคนสุดท้องของครอบครัวตระกูลเกา ที่แกก็เป็นเด็กที่เติบโตมาในครอบครัวแบบจีนจ๋ามากเลยนะครับ คือลูกชายเนี่ยเป็นเหมือนของล้ำค่าของบ้านแต่ลูกสาวเนี่ยจะเป็นเหมือนส้วม ที่พ่อครอบครัวเนี่ยก็จะดูแลลูกชายแบบดีดีส่วนลูกสาวก็ช่างมันแต่กองๆอยู่ตรงนั้นแหละ ซึ่งไอแนวความคิดเรื่องชายเป็นใหญ่แบบนี้นะครับ มันก็จะส่งผลกับเขาในตอนวัยเป็นผู้ใหญ่นะทำให้เขามองเหมือนกับว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นเหมือนอีกชนชั้นหนึ่ง ซึ่งเอาจริง ๆ มันก็เป็นเรื่องปกติของชาวจีนในสมัยนั้นนั่นแหละ แต่นอกจากเรื่องนี้นะครับ ครอบครัวตระกูลเกาเนี่ยเขาก็เป็นครอบครัวที่ดีครอบครัวหนึ่งเลยแหละ เป็นที่รักของผู้คนในหมู่บ้านทั่วไปครับ เพราะพวกเขาเนี่ยได้ใส่ใจดูแลครอบครัวอย่างดีให้ลูกๆได้มีการศึกษา ซึ่งนั่นเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาให้ความสำคัญมากที่สุดนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เพราะว่าตระกูลนี้นะครับเขาเคยมีบรรพบุรุษคนหนึ่งที่สอบจองหวนได้ขั้นสูงเลย คือมันจะเป็นเหมือนกับการสอบวัดระดับในสมัยก่อนนะครับ ที่ถ้าใครสอบทำได้แล้วเนี่ยปุ๊บแล้วก็ครอบครัวก็จะเปลี่ยนจากหลังเท้าเป็นหน้ามือเลยคืออยู่ๆจนๆนะครับก็รวยขึ้นในทันตาเลย แล้วครอบครัวของเขาเนี่ยก็จะโด่งดังเป็นเกียรติศักดิ์ศรีอะไรให้กับครอบครัว มันก็เลยมี feel ของครอบครัวนี้ประมาณว่ารุ่นหลานรุ่นลูกต่อมาเนี่ยมันต้องทำให้ได้แบบบรรพบุรุษคนนี้บ้าง ประมาณว่าแบบ beat the ranking คุณทวดนั่นแหละ ทั้งตระกูลนี้นะครับเขาก็เลยพยายามส่งให้ลูกชายของเขาเนี่ยได้มีการศึกษาต่อเพื่อจะได้มีหน้าตาหน้าอะไร โดยเด็กชายเกานะครับเขาก็ได้ตั้งใจเรียนไป แต่แล้วชีวิตของเขาเนี่ยก็เหมือนกับจะไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่ครับ เพราะว่าเขาได้สูญเสียคุณแม่ไปในตอนเล็ก ที่ทำให้พี่ชายฝาแฝดของเขาเนี่ยต้องมาช่วยดูแลทำงานบ้านนะครับ ก็จะเป็นงานรับจ้างใช้แรงเล็กแรงน้อยไปเนี่ยแหละ แบบประมาณว่าน้องตั้งใจเรียนไปนะเดี๋ยวพี่หาตังมาช่วยน้องเองตามฉบับละครสู้ชีวิตอะไรแบบนี้แหละครับ แต่แล้ววันหนึ่ง อุบัติเหตุก็ได้เกิดขึ้นกับพี่ชายเขาครับ คือพี่ชายฝาแฝดของเฮียเกาเนี่ยแกก็ได้ไปลื่นคลองพรวดตกตาย ซึ่งมันก็สร้างความเสียใจให้กับเฮียเกาอย่างมากครับ ขณะที่ว่าเขาเนี่ยวิ่งไปร้องไห้เป็นวันเป็นคืนบริเวณแม่น้ำที่พี่ชายลื่นตกตายเลย และที่นั่นเองแหละครับเขาก็ได้สาบานกับฟ้าดินว่าเขาจะต้องตั้งใจเรียนให้ได้มากกว่าเดิมเพื่อที่เขาจะไม่ต้องมาทำงานจับกังแบบพี่ชายช่างมันตะไลและหมู่บ้านนี้เขาจะต้องออกจากหมู่บ้านนี้ไปเป็นนักบินให้ได้และนั่นเองแหละครับก็เป็นช่วงที่เฮียเกาเนี่ยตั้งใจเรียนเป็นพิเศษเลยแบบหลังขดหลังแข็งจนทั้งทุกคนในหมู่บ้านนะครับชมว่าแบบโอ้เด็กคนนี้นี่เป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนอะไรประมาณนี้ที่เมื่อถึงเวลาไปสอบคัดเลือกที่เขาจะได้เป็นนักบินนะครับเฮียเกาเนี่ยก็มุ่งหน้าเข้าไปยังสนามสอบอย่างผาเผยเลยไปทำข้อสอบรอรับผลกลับมาแล้วผลก็ออกมาบอกว่าสอบไม่ผ่านครับ เฮียเกาก็แบบไม่เป็นไรแค่ครั้งแรกลองไม่ผ่านงั้นลองครั้งที่สองก็แล้วกันแล้วผลสอบมันก็ออกมาเหมือนเดิมอีกครับคือเอาจริงๆมันก็ไม่ได้ผ่านแบบว่าไม่ได้ผ่านเลยนะคะแนนมันแบบเฉียดฉิวนิดเดียวที่ถ้าเป็นเราๆนะครับก็คงแบบพยายามอีกนิดรอบต่อไปก็คงได้ใช่ไหมครับแต่เฮียเกาเนี่ยไม่เขาเนี่ยโมโหกับฟัดกับเฟี้ยนเลยบอกว่าช่างมาแล้วการสอบไม่เอามันแล้วไปทำงานก็ได้เนี่ยรู้หรือไม่ว่ามีคนประสบความสำเร็จตั้งเยอะแยะเขาไม่ต้องจบการศึกษาอะไรเลยประโยคคลาสสิกนะฮะ เฮียเกานะครับก็เลยได้เริ่มไปทำธุรกิจเป็นพ่อค้าแทนครับซึ่งธุรกิจแรกที่เขาทำเนี่ยก็คือเขาเป็นคนขายมีดฮะและเขาก็ค้นพบว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบมีดมากแล้วก็มีความหมกมุ่นอยู่กับมีดทุกรุ่นเลยอารมณ์ประมาณแบบคนที่รักรถแบบนั้นนะครับคือเฮียเกานะฮะเวลาเขาจะไปไหนเนี่ยเขาก็จะพกมีดไปด้วยตลอดเลยที่ก็ ช่างดูเหมาะสมกับเขาเหลือเกินนะครับถ้าหากรู้ว่าในเวลาต่อมาเนี่ยเขาจะกลับมากลายเป็นฆาตกรนะแต่มันก็ไม่ได้มีใครรู้ไงเพราะว่าในเวลานั้นนะครับเฮียเกาเนี่ยแกก็เป็นคนที่ดีมากเป็นเหมือนกับบุคคลต้นแบบของครอบครัวเลยครับคือเขาจะดูแลคุณพ่อที่แก่เฒ่าลงทุกวันไม่ขาดหายนะครับประมาณว่าแบบหาข้าวหาปลามาเปลี่ยนผ้าอ้อมให้คุณพ่อเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้จนกระทั่งคนในย่านนั้นนะครับแบบอิจฉาคุณพ่อเฮียเกาเลยว่าแบบทำไมมีลูกชายที่กตัญญูดีอะไรแบบนี้ถ้าเป็นลูกชายของพวกเขาแล้วก็พวกเขาอาจจะโดนทิ้งไว้ข้างทางแล้วก็ได้แล้วชีวิตเฮียเกานะครับก็ได้ดำเนินเดินเรื่อยๆมาจนกระทั่งเขามาพบกับหญิงนางหนึ่งฮะที่เฮียเกาเนี่ยได้หลงรักอย่างมากมีนามว่าแม่นางจางฉินเฟิงนะครับซึ่งก็เป็นผู้หญิงที่เรียบร้อยแล้วก็สวยงามทุกอย่างเลยที่ถึงแม้ว่าครอบครัวของทั้งสองนะครับจะไม่มีฐานะอะไรดีนะแต่ทว่าเฮียเกาก็ทำกับเธอแบบโรแมนติกจนกระทั่งเพื่อนๆหลายคนเนี่ยอาจจะต้องอิจฉานะครับ อย่างเช่นเวลาเขาพาเธอไปออกเดทนะครับเขาก็ไม่ได้พาเธอไปเดทอะไรที่หรูๆเราก็พาไปกินเต้าหู้ยี้หมี่ซั่วด้วยกันข้างทางนี่แหละหรือว่าเขาก็จะสะสมเงินทั้งเดือนของเขานะครับไปซื้อเป็นต่างหูให้แก่แม่นางที่ถึงแม้ว่าราคามันก็จะได้ไม่แพงอะไรมากสักเท่าไหร่นะแต่ถ้าว่าแม่นางจางนะครับก็ประทับใจกับเฮียเกาอย่างมากถึงขนาดที่ว่าเธอมักจะเอาต่างหูคู่นี้เนี่ยมาประดับอยู่ที่หูเธอตลอดอีกหลายสิบปีเลยนะครับทว่าไอ้บุคคลที่ไม่ประทับใจเนี่ยก็คือครอบครัวของแม่นางจางสิครับที่แบบเฮ้ยอีนางจางเอ็งพอใจแล้วเหรอกับการได้ต่างหูกากากับกินหมี่ซั่วกับผู้ชายไม่มีหัวนอนปลายเท้าแบบนี้เนี่ยเอ็งก็ต้องไปหาหลัวดีๆสิไปหาแบบพวกหลัวฝรั่งอะไรแบบนี้ที่รอมันตายแล้วก็ฮุบสมบัติมันมาจะได้มีความสุขอะไรยังไงล่ะแต่แม่นางจางนะครับก็ไม่สนใจฮะเธอเนี่ยก็ตกลงแต่งงานกับเฮียเกาที่พอหลังจากแต่งงานกันมานะครับความรักของทั้งคู่เนี่ยก็ไม่ได้จืดชืดอะไรเลยนะ คือเฮียเกานะครับดูแลเมียของตัวเองดีทุกอย่างเหมือนกับตอนที่เขาเป็นแฟนกันไม่มีผิดไม่มีเพี้ยโปรโมชั่นเนี่ยไม่มีลดเลย จนกระทั่งแม่นางจางนะครับได้ตั้งท้องลูกคนแรกแล้วเธอเนี่ยก็ต้องนอนพักอยู่ที่บ้านครับทำให้เธอเนี่ยเริ่มที่จะเห็นอะไรแปลกๆบางอย่างละนั่นก็คือเฮียเกาสามีของเธอนะครับมักจะไม่อยู่บ้านเป็นเวลาหลายๆวันที่แบบก็โอเคแหละเฮียเกาเขาก็เป็นคนขยันทำมาหากินอะไรแบบนี้ใช่ไหม ที่บางทีก็มีบ้างอาจจะต้องไปทำงานแปลกๆอยู่ต่างเมือง2วันแต่แบบนี้เองมีลูกนะเฮ้ยจะปล่อยให้เมียแบบทำกับข้าวอะไรกินเองอยู่อย่างนี้เลยเหรอท้องป่องคนเดียวแล้วใครจะมาดูแลล่ะแม่นางจางก็คิดนะครับ คือแม้ขนาดว่าเธอท้องป่องใกล้คลอดจนเดินไม่ไหวเนี่ยเฮียเกาก็ไม่ได้กลับมาบ้านมาดูแลอะไรเธออย่างชิดสนิทสนมเลยนะขณะที่ว่าแม่นางจางนะครับเขาต้องไปไหว้วานให้อาอี้อาอึ้มของเธอน่ะมาช่วยดูแลที่บ้านมาทำโจ๊กให้หน่อยแต่ถ้าว่าทุกๆครั้งที่เฮียเกากลับมานะครับเฮียเกาเนี่ยก็มักจะมาพร้อมกับเงินฟ่อนใหญ่ฟ่อนหนึ่งเลย จนทำให้แม่นางจางเนี่ยถึงกับคิดว่าหรือว่านี่มันจะเป็นวิธีการแสดงความรักของชายผู้นี้นะเขาคงคิดว่าฉันกำลังมีลูกแล้วมั้งก็เลยต้องทำงานให้หนักขึ้นอะไรอย่างนี้ซึ่งเมื่อเวลาที่ลูกเขาคลอดออกมานะครับเฮียเกาเนี่ยก็ดูแลลูกของเขาเหมือนกับพ่อทุกอย่างเลยคือเป็นสไตล์ครอบครัวคนจีนนั่นแหละครับไม่ค่อยแสดงอารมณ์ความรักความห่วงใยกับลูกหวังแค่ให้ลูกได้เรียนดีๆเท่านั้นเองคือบทสนทนาที่เฮียเกามักจะมีกับลูกนะครับก็มีแค่ตอนอยู่บนโต๊ะอาหารเท่านั้นครับซึ่งสิ่งที่เฮียเกามักจะพูดคุยกับครอบครัวนะครับก็คือเรื่องราวของข่าวลือเมืองข้างเคียงฮะที่เขาได้ไปทำงานหลายๆวันนั่นแหละมีชื่อว่าเมืองไปหยินนะฮะคือเขาเล่าว่าที่เมืองนี้นะครับมันมักจะมีผู้หญิงเนี่ยถูกสังหารอยู่ตลอดเลยที่พอสังหารเสร็จแล้วนะครับร่างของผู้หญิงก็จะถูกเก็บเอาบางชิ้นส่วนของร่างกายไปซึ่งตำรวจก็ตามหาตัวตามหาเท่าไหร่แล้วแต่ก็ตามไม่เจอที่เอาจริงๆไอ้ฆาตกรคนดังกล่าวที่ตำรวจได้ตามหานะครับก็คือเฮียเกาคนที่ได้เล่าเรื่องอยู่นี่แหละที่เขาเอาเรื่องของตัวเองมาเล่าให้ลูกฟังเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องของคนอื่นอะไรอย่างนั้นเลยนะครับดังนั้นเราก็มาเริ่มกันดีกว่าว่าเฮียแกเป็นฆาตกรได้ยังไง ย้อนกลับไปนิดหนึ่งในช่วงที่เขายังไม่มีลูกนะครับเฮียเกาเนี่ยก็มักจะแวะไปที่เมืองไปหยินอยู่บ่อยๆเพื่อที่จะไปทำงานอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่แล้ววันหนึ่งเนี่ยเฮียเกาก็เกิดอาการหิวเงินเป็นพิเศษครับเขาก็ไปเห็นหญิงสาวคนหนึ่งเนี่ยได้นั่งอยู่บ้านคนเดียวตอนกลางวันแสกๆเฮียเกาก็แบบดีละรอเวลาที่นางนอนกลางวันก่อนแล้วเราค่อยไปปล้นในบ้านนางแล้วกันคือแอดต้องอธิบายก่อนนะครับว่าประเทศจีนเนี่ยเรื่องการนอนกลางวันนะครับมันก็เป็นสิ่งที่ปกติมากที่คนจีนส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็มักจะทำงานครึ่งเช้าฮะเสร็จแล้วก็กลับมาบ้านนอนกลางวันสักครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงก่อนที่จะออกไปทำงานต่อ ดังนั้นเองนะครับเฮียเกาก็เลยอาศัยช่วงตอนแม่นางนอนหลับเนี่ยแหละกะว่าจะแบบบุกเข้าไปในบ้านไปขโมยตอนนั้นแต่ว่าไปทำไม่เนียนไงไปทำเอาผู้หญิงตื่นเข้าซึ่งพอผู้หญิงตื่นเข้านะครับชีก็แบบเฮ้ยมาทำอะไรในบ้านฉันเนี่ยเฮียเกาก็ตกใจมากครับก็เลยวิ่งไปที่วิทยุของบ้านฮะไปเปิดให้มันดังลั่นเลยหลายๆคนก็คงจะงงว่าแบบผู้หญิงตื่นแล้วจะไปเปิดวิทยุทำไม ก็เพราะว่าเฮียเกาแกจะกลบเสียงการสังหารโหดที่จะเกิดขึ้นไงล่ะฮะที่พอเสียงวิทยุดังปุ๊บมันก็กลบเสียงการกรีดร้องของแม่นางและหญิงคนนั้นนะครับก็ได้ HP หมดไปซึ่งเมื่อแม่นาง HP หมดไปแล้วนะครับเฮียเกาก็รู้สึกแบบตกใจมากว่านี่ข้าทำอะไรลงไปเนี่ยแม่นางคนนี้ช่างงามหยดย้อยเสียเหลือเกินข้าขออโบจมะนางหน่อยได้ไหมแต่แบบไม่ดีไม่ดีไม่ดีเดี๋ยวตำรวจมาแล้วจะทำยังไงเนี่ยคือมันจะเป็นอารมณ์แบบเพิ่งทำคดีแรกยังโลกลักทำอะไรไม่ถูกนะครับเฮียเกาแกก็เลยได้ไปเปิดรูปอัลบั้มของแม่นางที่อยู่ในบ้านนะครับเสร็จแล้วก็เกาแหนมตัวเองตรงรูปนางนั่นแหละหลังจากนั้นนะครับเขาก็ผละออกจากที่เกิดเหตุมาพร้อมกับเงินที่ขโมยมาได้หน่อยอีกสัก 2-3 แดงครับซึ่งการกระทำในครั้งนี้ของเขานะครับมันก็จะเป็นอะไรที่ทำให้ชาวบ้านแตกตื่นมากฮะเพราะว่าเมืองไปหยินที่เขาได้ไปก่อคดีนะครับมันก็ค่อนข้างเป็นเมืองที่สงบเงียบอีกอย่างหนึ่งนะครับผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาก็ไม่เคยไปมีเรื่องอะไรเลยเธอนะฮะเป็นที่รักของคนในหมู่บ้านอย่างมากจนทำให้คนเขาสงสัยว่าทำไมเนาะถึงมีคนมาโหดร้ายอะไรกับเธอได้แบบเนี้ยดังนั้นนะครับก็เลยเป็นหน้าที่ของโปลิสฮะที่เข้ามาตรวจสอบโดยเร็วซึ่งเมื่อเข้ามาที่เกิดเหตุนะครับเฮียเกาแกก็ได้ทิ้งหลักฐานเอาไว้อยู่มากมายเลยไม่ว่าจะเป็นลายนิ้วมือสิ่งของของเขาหรือแม้กระทั่งน้ำแหนมของเขาเองที่มันจะมี DNA เนี่ยซึ่งถ้าตำรวจเอาไปตรวจนะครับมันก็น่าจะตรวจได้นะแต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมตำรวจจับไม่ได้ครับ คือตำรวจนะครับแบบว่าโอ้นี่มันเป็นคดีที่ปริศนามากเลยนะพวกเราคนต้องแก้ไม่ได้แน่ๆเราต้องไปเอาสุดอกตำรวจมาเพื่อมาดมกลิ่นตามคนร้ายเอ๊ะแต่ถ้าว่าทำยังไงดีล่ะเมืองเราไม่มีสุดอกนี่ตำรวจนะครับก็เลยไปหาสุดอกตำรวจมาจากอีกเมืองหนึ่งครับที่ก็ได้นั่งรถส่งตรงมาถึงเมืองนี้เลยที่พอสุดอกดมกลิ่นมาถึงลงจากรถมานะครับมันก็หากแตกอยู่ตรงนั้นครับเพราะสุดอกมันเมารถบ้าตายจริงๆซึ่งมันก็จะเป็นคดีที่แบบอีลุงตุงนางมากเลยนะครับตำรวจจีนเองทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้มันก็เลยทำให้เฮียเกาเนี่ยสามารถรอดไปได้ครับและในเวลาต่อมาไม่นานนะครับเฮียเกาเนี่ยก็ได้ลงมืออีกแล้วซึ่งคราวนี้เนี่ยก็เป็นหญิงสาวอายุน้อยลงด้วยครับที่เขาก็ได้ทำการทิ้งหลักฐานไว้เหมือนเดิมมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นรอยนิ้วมือรอยเท้ารอยน้ำแหนมแล้วก็ DNA เอาไว้ครบถ้วนเลยนะครับคือเอาจริงๆถ้าเพื่อนๆจะเก็บของเหล่านี้ไปทำการแจ้งใบเกิดแล้วก็แจ้งได้แล้วแหละแต่ตำรวจนะครับก็ไม่รู้ว่าทำไมจับไม่ได้ทั้งที่มีหลักฐานอะไรเยอะแยะขนาดนี้จนกระทั่งอีก3ปีต่อมาครับเฮียเกาเนี่ยก็ได้เริ่มลงมือกับเหยื่อเป็นรายที่3รายที่4ซึ่งทุกๆครั้งที่เขาได้ทำนะครับมันก็จะมีหลักฐานเหมือนเดิมแต่ถ้าว่าสิ่งที่เริ่มไม่เหมือนขึ้นเนี่ยก็คือเฮียเกานะครับเขาเริ่มรู้สึกสะดวกสบายขึ้นกับการก่อคดีครับเพราะว่ามันจะมีหนึ่งในคดีนะครับที่เขาได้ไปเข้าในบ้านของหญิงสาวแบบใจเย็นๆเลยครับ ประมาณว่าแบบไปหลอกผู้สาวว่าเป็นเพื่อนของสามีฮะผู้สาวคนนั้นเนี่ยก็เลยได้ให้เขามาเข้านั่งในบ้านมารอสามีก่อนแต่นั่นแหละครับก็เป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดครับเพราะว่าผู้สาวคนนั้นก็ได้จบชีวิตลง หรือว่าจะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่มีน้องหนู8 ขวบนะครับได้ตกเป็นเหยื่อ ที่พอตำรวจมาสืบคดีนะครับเขาก็ได้พบกับถ้วยชาถ้วยหนึ่งที่เพิ่งดื่มเสร็จร้อนๆตั้งอยู่บนโต๊ะนี้เลยซึ่งพอตำรวจเห็นนะครับตำรวจก็ถามคุณนายที่เป็นแม่ของเด็กว่าคุณนายลูกสาวของคุณนายดื่มชาเหรอคุณนายก็บอกไปว่าไม่นะคะลูกสาวฉันไม่ได้ดื่มชาซึ่งนั่นก็หมายความว่าคนร้ายนะครับมันใจเย็นมากขนาดที่ว่าทำกิจวิบัติก่อคดีดูด HP หมดเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ยังมีเวลามาต้มน้ำร้อนแช่น้ำชาหย่อนดากเจียแตะก่อนที่จะต้าวออกไปนอกบ้านนะครับปลอคุณน้องๆและคุณผู้หญิงทุกคนถ้าหากใครจะเข้ามาในบ้านแล้วเขาบอกว่ารู้จักกับพ่อแม่หรือว่าแฟนแล้วนะครับก็อย่าให้เขาเข้ามาเด็ดขาดให้เขาลอยหน้าบ้านตรงนั้นจริงๆปัจจุบันก็คุณผู้ชายด้วยแหละเพราะโลกนี้ก็น่ากลัวขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็นั่นแหละฮะเฮียเกานะครับแกก็ได้หนีไปอยู่เรื่อยๆและทุกครั้งที่ตำรวจได้เจอร่างใหม่นะครับตำรวจก็พบว่ามันมีอะไรแปลกๆขึ้นเรื่อยๆครับคือเหมือนฆาตกรเนี่ยเขาจะเก็บชิ้นส่วนบางชิ้นของร่างกายเหยื่อออกไปเป็นของที่ระลึกอะไรประมาณนี้ไม่ว่าจะทั้งถันทั้งหูทั้งเต้าแล้วแต่ว่ามันจะไปเจออะไรเลยนะครับที่ตำรวจก็ไม่เข้าใจว่าเขาทำไปเพื่ออะไรซึ่งทุกๆครั้งที่เกิดเรื่องขึ้นนะครับตำรวจเนี่ยก็จะเก็บลายนิ้วมือแล้วก็น้ำแหนมที่พบได้ที่เกิดเหตุแล้วก็เอาไปเชื่อมโยงกันว่าเอ๊ะนี่มันฆาตกรคนเดียวกันนี่นะ แต่แบบก็ไม่เข้าใจนะครับว่าเชื่อมโยงกันได้สักขนาดนี้แล้วทำไมตำรวจยังจับฆาตกรไม่ได้ คือมันอาจจะเป็นที่ว่ามันเป็นยุคจีนสมัยก่อนหรือเปล่าที่ผู้หญิงนะอาจจะไม่มีความสำคัญทางสังคมอะไรมากตำรวจเนี่ยก็เลยไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญอะไรเท่าไหร่อันนี้แอดก็เดาไปเองนะครับแล้วประเด็นคือตำรวจเนี่ยก็ยังปิดเรื่องนี้ต่อสาธารณชนด้วยนะไม่ให้พวกเขารู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นรายละเอียดอะไรเป็นยังไงจนชาวบ้านนะครับต้องเอาไปตีความกันมั่วซั่วกันเองจนกลายเป็นตำนานเมืองอะไรแบบเนี้ยประมาณว่าแบบนี่เธอรู้ไหมว่าในย่านเราเนี่ยมีคนตายปริศนาอีกแล้วนะแล้วส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นผู้หญิงที่ใส่แต่เสื้อแดงทั้งนั้นเลยมีผมที่ยาวๆเอาเป็นว่าเราอย่าใส่เสื้อสีแดงแล้วมาตัดผมให้สั้นๆกันเถอะจนทำให้เรื่องนี้นะครับมันเหมือนกลายเป็นตำนานปรัมปราความเชื่ออะไรในเมืองนี้มาตลอด10 ปีเลยฮะที่คนเขาเนี่ยจะไม่กล้าแต่งสีแดงกันเลยเพราะมันอาจจะเกี่ยวอะไรกับเลือดและปีศาจเนี่ยก็อาจจะชอบสีแดงมาดูดเลือดอะไรกันแบบนี้ซึ่งถึงแม้ว่าสีแดงจะเป็นสีที่นำโชคของชาวจีนก็เถอะนะครับแต่ว่าหมู่บ้านนี้เขาไม่ใส่กันนอกจากนั้นนะครับเหล่าป้าๆที่ได้กระจายข่าวลือเนี่ยเขาก็เตือนกันว่าอย่าออกไปนอกบ้านตอนกลางคืนอีกเพราะว่าอาจจะโดนฆาตกรลากไปทำอะไรก็ได้แต่มันก็เป็นคำเตือนที่ค่อนข้างจะผิดนะครับเพราะว่าเฮียเกาเนี่ยแกไม่เหมือนกับฆาตกรคนอื่นฮะแกไม่ได้ไปทำก่อคดีอะไรตอนกลางคืนแต่แกจะก่อคดีตอนกลางวันโจ้งๆเลยทุกรายครับแล้วมันก็มีอยู่บ้านหลังหนึ่งนะฮะที่มันก็ได้เกิดเรื่องเศร้าขึ้น คือเฮียเกานะครับได้ไปสังหารแม่ของเด็กเข้าครับแต่ทว่าพ่อของเด็กเนี่ยก็ไม่อยากให้ลูกรู้ไงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับแม่เธอใช่ไหมเพราะว่าเด็กก็ตัวเล็กมากกลัวมันจะไปกระทบอะไรจิตใจเด็กแบบเนี้ย แต่ทว่าการกระทำแบบนี้นะครับมันกลับทำให้คุณพ่อเนี่ยกลายเป็นที่สงสัยของตำรวจ ซึ่งก็แบบลากเอาคุณพ่อไปสอบสวนสืบสวนกันถึง 3 วัน 7 วันกันเลยทีเดียว ที่พอลูกสาวมารู้ทีหลังตอนโตนะครับว่าพ่อตัวเองโดนลากไปสืบสวนแบบเนี้ยลูกสาวก็คิดว่าเนี่ยพ่อต้องเกี่ยวอะไรกับการตายของแม่ตัวเองแน่เลย คือกลายเป็นมองพ่อตัวเองเป็นในแง่ร้ายซะงั้นนะครับทั้งที่พ่อเนี่ยต้องการจะปกป้องจิตใจของลูกเท่านั้นเอง เรียกว่าการที่แจ็คเดอะริปเปอร์แห่งเมืองจีนได้สังหารคนไปนะครับมันได้ทำลายไปมากกว่าชีวิตแค่หนึ่งคนอีก แล้วเชื่อไหมอีก 6 ปีต่อมานะครับฆาตกรเก่าผู้นี้เนี่ยเขาก็ได้ย้ายครอบครัวมาพักอยู่ยังอพาร์ตเมนต์ที่เกิดเหตุที่เขาได้ฆาตกรรมอันหลังนี้ด้วยหลังที่แบบพ่อทะเลาะกับลูกเนี่ยโดยนอกจากตัวเฮียเกาเองนะครับคนอื่นของครอบครัวเนี่ยเขาก็ไม่เคยรู้เรื่องที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลย ดังนั้นตอนที่ย้ายเข้ามาปุ๊บนะครับคนอื่นก็มองว่าโอ้เฮียเกาเขาเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดูแลครอบครัวดีน่ารักครอบครัว perfect ทุกอย่าง เวลามีงานมีการนะครับเขาก็เช่นเคยฮะเขาก็เดินออกไปทำงานนอกเมืองอยู่หลายวัน แล้วก็เป็นช่วงนี้เองเนี่ยแหละครับที่ภรรยาของเขานะครับได้รู้ถึงตำนานที่เกิดขึ้นในย่านนี้ ที่แบบว่าอพาร์ตเมนต์ที่เธออยู่นะครับมันเคยมีคดีฆาตกรรมโหดมาก่อน แล้วก็ไม่เคยมีใครได้เห็นหน้าของคนร้ายเลยทำให้หลายๆ คนคิดว่ามันเป็นปีศาจนะครับ ซึ่งกว่าที่เหยื่อหลายๆ คนจะได้เห็นหน้าฆาตกรเป็นครั้งแรกนะครับ มันก็ปาไปนู่นปี 2001 ฮะ ที่เรื่องมันมีอยู่ว่าผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ เธอก็กำลังเดินกลับมาบ้านอยู่ และแล้วเนี่ยเธอก็ได้ยินฝีเท้าของคนเดินตามหลังเธอมา ตุบ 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 แม่นางนะครับพอได้ยินแบบนี้ก็ตกใจมากครับเต้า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 ก้าวเข้าบ้านปิดประตูโป้งล็อกอย่างทันควันเลยครับ ซึ่งเมื่อเธอปิดประตูลงไปแล้วเนี่ยเสียงฝีเท้าที่เธอได้ยินนะครับ มันก็ค่อยๆแผ่วเบาไปฮะสายตาของหญิงผู้นั้นเนี่ยก็ได้เริ่มมองไปรอบๆห้อง ก่อนที่เธอจะไปเจอหน้าของชายคนหนึ่งนะครับ อยู่ตรงหน้าต่างฮะยืนยิ้มให้กับเธออยู่ คือมันจะเป็นอารมณ์แบบหนังผีประมาณหนังผียุค 80 เลยนะครับ ที่แบบว่าจะมีผีหลอนๆอะไรมาโผล่โรคจิตตรงหน้าต่างนั่นเนี่ย ที่พอแม่หญิงสาวคนนี้เห็นปุ๊บนะครับ เธอก็รีบโทรหาผัวเธอเลยครับให้ผัวเนี่ยรีบเบิ่งมาบ้านเลยบอกผัวมันมีโรคจิตมาอยู่ตรงหน้าต่างแบบนี้ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ถูกที่เธอได้ทำนะครับ แต่ว่าทำไมไม่โทรหาตำรวจ เพราะเมื่อผัวเธอมาถึงที่บ้านนะครับเขาก็ทำได้อย่างเดียวว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วเมียแล้วก็แบบว่าเห็นหน้าผู้ชายคนนั้นนะครับ ยังจ้องแล้วก็ยิ้มอยู่ที่หน้าต่างด้วยฮะ ที่จ้องมาอยู่นานพร้อมกับบอกว่า ถ้าจะจ้องข้านานขนาดนี้นะ ก็ไปหาแว่นออปตัสมาใส่เสีย เดี๋ยวจะเสียสุขภาพตาเปล่าๆจ้องนานแบบนี้ตาเป็นต้อหมดอ้อแล้วไม่ต้องกลัวนะว่าถ้าใส่แว่นออปตัสแล้ววิ่งหนีข้าเหมือนวิ่งหนีหนังผีแล้วหกล้มตุบแล้วแว่นมันจะแตกเนี่ย เพราะว่าแว่นเขาทำมาจากวัสดุที่ดีมากตกก็ไม่แตกหยิบขึ้นมาใส่แล้วก็วิ่งหนีต่อได้เลย แต่ถึงยังไงนะ พวกเจ้าก็หนีข้าไปไม่พ้นหรอก ฮ่าฮ่าฮ่าเพราะข้าจะตามเจ้าไปจนกว่าเจ้าจะคลิกลิงก์ที่มีอยู่ด้านล่าง แล้วก็ไปซื้อแว่นออปตัสซึ่งส่วนลดก็มีด้วยนะ FNDiary เท่านั้นแหละฮะคุณผัวก็นึกได้เลยว่าต้องโทรบอกตำรวจแล้วว่ามีอีโรคจิตมาจ้องอยู่ตรงหน้าต่างฮะที่พอโทรบอกปุ๊บก็ให้ตำรวจเนี่ยรีบเบิ่งหน้ามาที่นี่เร็วๆเลยมาช่วยเขาที่หลังจากตำรวจมานะครับคนร้ายก็ได้หายไปแล้วครับแต่ทว่าทั้งสองผัวเมียนี้เนี่ยก็ได้ให้การกับตำรวจทำให้ตำรวจนะครับได้สเก็ตภาพคนร้ายขึ้นมาเป็นภาพแรกฮะแต่ว่ามันก็จะเป็นภาพแบบที่เขาสเก็ตหาคนร้ายทั่วไปคือมองก็มองไม่ออกหรอกว่ามันคือใคร แต่ถึงแม้ว่าภาพมันจะมองไม่ออกนะครับการสเก็ตภาพของตำรวจและได้เอาเรื่องราวไปเผยแพร่ต่อสาธารณชนเนี่ยมันก็เป็นเหมือนการปลดล็อกอะไรอย่างหนึ่งครับก็คือการปลดล็อกความสงสัยในตำนานที่เขาเล่ากันว่ามันมักจะมีปีศาจมาสังหารคนในหมู่บ้านฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันคือฆาตกรจริงๆซึ่งพอปลดล็อกไปปุ๊บนะครับก็ทำให้ชาวบ้านถึงกับหัวร้อนตำรวจอย่างมากเลยว่าแบบรู้มาตั้งหลายปีแล้วทำไมไม่เอาเรื่องนี้มาบอกจะอมไว้อยู่ทำไมซึ่ง มันก็เลยเกิดเป็นข่าวใหญ่เลยนะครับที่ชาวบ้านเนี่ยต้องมารวมตัวกันเพื่อจะหาทางอีกว่าจะป้องกันยังไงไม่ให้ฆาตกรคนนี้เนี่ยมาทำเหตุร้ายเหตุวิบัติอะไรแบบนี้ได้ในเมืองอีกก็เลยเกิดการเป็นประชุมหมู่ขึ้นมาครับที่แบบมีคนมาแสดงความคิดเห็นมากมายเลยแบบเราต้องล็อกบ้านอย่างงู้นนะหรือว่าส่งคนไปคอยระวังอะไรแบบนี้แล้วเชื่อไหมครับว่าหนึ่งในคนที่ไปร่วมประชุมเนี่ยต่อมานะครับเขาก็ได้กลายเป็นเหยื่อของเฮียเกาฮะเพราะว่าการประชุมครั้งนั้นเนี่ยมีเฮียเก่าได้อยู่ในองค์ประชุมด้วยที่เขาก็ไปนั่งดูเงียบๆฟังว่าคนในหมู่บ้านจะป้องกันเขายังไงนะครับแล้วเขาก็เอาลูกชายเขาไปนั่งฟังด้วยนะซึ่งเมื่อฟังเสร็จปุ๊บเขาก็พาลูกชายเดินออกมาแล้วก็กลับไปเยี่ยมบ้านญาติของเขาครับซึ่งมันจะเป็นงานรวมญาติอะไรประมาณนั้นนะที่พอมาถึงปุ๊บนะครับอาอีอาอึมก็เข้ามาเลยแบบอู้อาเกาลือมาแล้วเหรอลือรู้ไหมว่าลูกของอาอีซวงเนี่ยอีสอบผ่านได้มหาลัยลีลีแล้วนะแล้วลูกของอาแปะจังเนี่ยอีก็เลยเป็นหัวหน้าบริษัทแล้วรวยว่าฮ่าฮ่าฮ่าตามภาษาของพวกป้าอวดรวยครอบครัวประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันก็ทำให้เฮียเกาเนี่ยรู้สึกปรี๊ดมากครับเพราะว่ามันไปจิ้มจุดไอ้เรื่องที่เขาสอบไม่ได้ตอนเด็กฮะเฮียเกาก็แบบทำมาแต่การศึกษาอะไรช่างหัวแม่มันตะไลเราแล้วก็เดินออกจากบ้านไปด้วยความหงุดหงิดนะครับคือมันจะมีเรื่องเล่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือหลังจากที่เฮียเกาแกเขาสอบไม่ติดนะฮะแกก็ไม่เคยไปแวะเวียนเยี่ยมหลุมศพของบรรพบุรุษอีกเลยคือก็ไม่รู้ว่าเขาไม่มีหน้าจะไปพบกับคุณทวดที่ได้สอบเป็นบัณฑิตจงหวนดีๆหรือว่าเขาเกลียดหน้าครอบครัวบรรพบุรุษเขาที่ทำให้เขาเนี่ยสอบไม่ได้นะครับแต่เอาเป็นว่าเฮียเกาเนี่ยก็เดินออกมาจากงานรวมญาติรวมครอบครัวกันด้วยความรู้สึกที่ไม่ปลื้มอย่างยิ่งฮะดังนั้นเนี่ยเขาจึงต้องรู้สึกว่าจะหาอะไรระบายสักอย่างคือจะไปขโมยของอะไรแบบนี้ดีไหมแต่ในระหว่างที่เขากำลังจะไปขโมยนั่นนะครับเหยื่อรายต่อมาเนี่ยมันก็ได้เดินผ่านหน้ามาพอดีที่แบบพอมาถึงปุ๊บเลยเฮียเกาก็แบบเธอเดินมาแบบนี้แสดงว่าชะตาของเธอเนี่ยมันคงจะนำพาเธอมาหาฉันใช่ไหม นั่นแหละฮะเขาก็เลยได้ก่อเหตุสังหารขึ้นอีกรอบครับซึ่งไอสถานที่ที่เขาก่อเหตุครั้งนี้นะครับมันคืออยู่เผาขนกับสถานีตำรวจมากครับแบบไม่กี่เมตรก็ถึงสถานีตำรวจแล้วแต่เฮียเกานะครับก็กล้าทำกลางวันแสกๆที่ก็แน่นอนครับว่าร่างของหญิงสาวเนี่ยในเวลาต่อมาตำรวจก็ได้มาพบตามฟอร์มฮะแล้วก็ตามฟอร์มเช่นเคยตำรวจก็หาไม่เจอครับแต่ถ้าว่าผู้หญิงคนนี้นะครับเขาก็จะได้กลายเป็นเหยื่อคนสุดท้ายของเฮียเกาฮะเพราะว่าในเวลาต่อมาเนี่ยฆาตกรคนนี้นะครับก็ได้วางมือลงแบบเงียบกริบเลยซึ่งคนก็สงสัยมากครับว่าทำไมอยู่ๆเนี่ยเมืองมันเงียบเมืองมันสงบแล้วไม่มีเหตุการณ์ฆาตกรรมอะไรเกิดขึ้นแล้วคือฆาตกรโดนจับไปได้หรือไงหรือว่าฆาตกรตายไปแล้วซึ่งจริงๆนะครับเหตุผลที่เฮียเกาได้วางมือลงเนี่ยก็คือลูกชายของเขาฮะได้สอบติดแล้วก็สอบติดยังโรงเรียนดีโรงเรียนดังของย่านด้วยทำให้เฮียเกานะครับรู้สึกว่าเป็นคุณพ่อที่แบบได้เลี้ยงดูลูกได้ดีมากเลยทำให้ลูกเขาสอบติดแบบนี้ก็ดีใจกันใหญ่เลยครับถึงขนาดบอกกับเมียว่าที่รักจ้ะงั้นเราจะย้ายไปอยู่ด้วยกันยังเมืองที่ลูกสอบติดกันเลยไหมเพื่อที่เราจะได้ไปดูแลลูกแบบใกล้ชิดคือช่างหัวตะไลแล้วเมืองนี้เนี่ยไม่ต้องมาสนใจมันอีกซึ่งถึงแม้ว่าเมียเขาไม่รู้ว่าจะเข้าใจประโยคนี้หรือเปล่านะฮะแต่แอดว่าเพื่อนๆที่ฟังอยู่เนี่ยน่าจะเข้าใจอยู่นะว่าประโยคที่เขาพูดมันมีในหมายความว่ายังไงคือเขาหมายถึงว่าเขาอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วก็ลืมเรื่องราวที่เขาเป็นฆาตกรไปนะครับและต่อมานะครับมันก็ได้เกิดเรื่องที่แปลกอีกอย่างหนึ่งขึ้นก็คือหลังจากที่ลูกของเฮียเกาแกได้สอบติดโรงเรียนดีๆนะฮะเฮียเกาเนี่ยก็เริ่มแวะกลับไปยังหลุมศพของบรรพบุรุษของเขาครับที่ก็ไม่ได้มีแค่อาม่าอากงนะแต่ว่ามันจะเป็นหลุมศพแบบใหญ่ๆเลยนะครับที่คนจีนเขาจะเรียกว่าสู่ฐานคือภาษาไทยมันเรียกว่าอะไรวะเอางี้ใครที่เคยดูมู่หลานหรือว่าหนังจีนเนี่ยมันจะเห็นว่ามีห้องไหว้บรรพบุรุษใช่ไหมครับที่เขาจะมีแบบป้ายบรรพบุรุษเรียงกันขึ้นเป็นหิ้งเลยห้องนั้นแหละครับเฮียเกานะครับก็ได้เข้าไปในห้องนั้นอย่างผ่าเผยไปไหว้เอาอาม่าอากงเหล่าเอี้ยต่างๆแบบที่เขาไม่เคยทำมาก่อนเลยครับกระดาษเงินที่แต่ก่อนเขาเผาเพ้อเจ้อจะเผาไปคนตายทำไมอะไรแบบนี้เนี่ยเฮียเกานะครับหยิบมาเผาตลอดแบบปอหอปอหอให้ลูกครัวเรียนได้ดีๆอะไรประมาณนั้นหมดเลยเพราะเขาคิดว่าการที่ลูกเขาได้สอบติดนะครับมันเป็นเรื่องที่บรรพบุรุษเขาเนี่ยได้มีพลังอะไรวิเศษบางอย่างมาช่วยฮะถ้าเขาอยากจะเสริมให้ลูกเขาเรียนเก่งต่อไปเนี่ยเขาก็ต้องเอากระดาษเงินกระดาษทองกงเต็กมาเปย์ให้แบบบรรพบุรุษกันอย่างจับใจเลย เพื่อที่หวังว่าสักวันหนึ่งนะครับลูกชายของเขาเนี่ยจะได้ขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับที่ตำแหน่งคุณทวดได้เคยทำไว้คือสอบเป็นจองหวนอะไรเด่นๆนั่นแหละครับ และนี่แหละฮะก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ฆาตกรคนนี้เนี่ยได้หยุดมือลงแล้วก็ไม่มีใครพูดถึงเขาเลยมาตลอดอีก10กว่าปีนะครับจนกระทั่งมาถึงในปี 2016 ฮะที่เทคโนโลยีต่างๆตอนนี้ของโลกเราเนี่ยมันก็พัฒนาขึ้นมามากแล้วฮะตำรวจนะครับก็เลยได้แบบว่าไปรื้อฟื้นคดีนี้ใหม่ครับนำหลักฐาน DNA เก่าๆเนี่ยมารื้อแล้วก็พบว่า DNA ของฆาตกรแจ็คเดอะริปเปอร์แห่งไชน่านะครับมันดันไปตรงกับคนคนหนึ่งที่เขาเคยออกจากกรมราชการแล้ว นั่นก็คือคุณอาคนหนึ่งของเฮียเกาฮะที่ตอนแรกนะครับตอนที่คุณอาโดนไล่ออกจากกรมเนี่ยเฮียเกาก็แบบสมน้ำหน้าอวดเยอะดีนักโดนไล่ออกจากงานเตะอะไรไปประมาณนั้นแบบครอบครัวไม่ถูกขี้หน้ากันอะไรไปแบบเนี้ยแต่ใครจะไปรู้ล่ะครับว่าเป็นเพราะว่าคุณอาเนี่ยแหละฮะที่มันได้เป็นกุญแจสำคัญที่นำพาให้ตำรวจนะครับมาจับเฮียเกาได้เพราะเมื่อตำรวจรู้ว่า DNA นี้เนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับคุณอาใช่ไหมเขาก็เลยไปลากครอบครัวนะครับมาสืบทั้งตระกูลเลยเช็คทั้งญาติโกโหติกาทุกคนครับที่พอตำรวจเช็คไปเช็คมาเนี่ยก็แน่นอนเสียมันก็ต้องไปแจ็คพอตเจอกับเฮียเก่าใช่ไหมซึ่งพอรู้ตัวตอนนั้นแหละครับตำรวจก็บุกตรงไปยังร้านของอาซ้อเกาเลยครับ พุ่งเข้าไปจับสามีเขาครับที่พอจับเสร็จปุ๊บเมียก็แบบคุณตำรวจเขามาทำอะไรเนี่ยมาจับผัวฉันทำไมอ๋อคุณผู้หญิงครับเราเสียใจด้วยนะที่จะบอกว่าสามีคุณน่ะเป็นฆาตกรต่อเนื่องครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้สังหารคนมาตลอดหลายศพเลยซึ่งพอพูดจบปุ๊บนะครับคุณเมียก็งงมากสิว่าเอ๊ะเขาไปทำอะไรมาตั้งแต่เมื่อไหร่นี่ผัวฉันเป็นฆ่าคนมาอะไรอย่างนี้เหรอ เฮียเกาก็บอกว่าใช่ฮะเขาได้ไปฆ่าคนมาเอ้าแล้วฆ่าตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะก็ตั้งแต่เริ่มคบกันในปี 1988 นั่นแหละจนกระทั่งถึงปี 2002 ครับ ซึ่งไอตอนที่เฮียเกาเขาได้สารภาพมานะครับเขาจำทุกรายละเอียดของคดีได้แบบเป๊ะเลยไม่ว่าจะทั้งเหยื่อทุกสถานที่อะไรจนกระทั่งเมียเขาเนี่ยถึงกับอึ้งไปเลยครับแล้วตำรวจก็ถามว่าอ้าวแล้วทำไมอยู่ๆคุณถึงได้หยุดการเป็นฆาตกรล่ะเฮียเกาก็บอกว่าอ๋อมันก็มีหลายอย่างนะคือหนึ่งผมก็แก่แล้ว คือด้วยความที่ว่า2ครั้งล่าสุดที่ผมได้ทำการฆาตกรรมเนี่ยนะผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยจะมีแรงในการต่อกรกับหญิงสาวละคือเธอเนี่ยเริ่มจะสู้ผมได้ทำให้ผมคิดว่าถ้าหากเหยื่อเกิดรอดไปหาตำรวจและไปฟ้องล่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นคดีมันจะแตกไหมและ2สมัยนี้เองนะคุณตำรวจกล้องวิดีโอมันก็มีทุกหนทุกแห่งแล้วจะก่อคดีอะไรไปเนี่ยมันก็ต้องโดนจับได้อย่างแน่นอนส่วนอย่างที่3ก็คือลูกชายของผมเนี่ยก็ได้โรงเรียนดีแล้วที่ก่อนหน้านี้นะผมก็ไม่คิดหรอกว่าลูกชายผมจะได้เป็นคนดีขนาดนี้จะเรียนอะไรเก่งผมก็เลยหันมาใส่ใจลูกชายผมแทนทำงานส่งเสียลูกเรียนดีกว่าเพราะหวังว่าสักวันหนึ่งเนี่ยลูกชายผมจะได้เป็นอย่างบรรพบุรุษยังไงล่ะแอดคาดว่าเรื่องที่ลูกชายเขาสอบติดเนี่ยแหละมันเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาได้หยุดสังหารนะครับซึ่งพอหลังจากสัมภาษณ์เสร็จแล้วตำรวจได้จับเฮียเก่าไปเพื่อจะประหารนะครับตำรวจก็ถามว่า จะไปเจอหน้าลูกชายคุณก่อนไหมล่ะเฮียเกาก็แบบไม่อยากไปเจอหน้าหรอกไม่อยากทำให้ลูกผิดหวังไม่อยากให้ลูกรู้ว่าเป็นฆาตกรอะไรแบบนี้คือลึกๆแล้วเฮียแกก็มีจิตใต้สำนึกนี่นะแต่ทำไมไม่รู้จะคิดได้ตั้งแต่ตอนแรกก็ไม่เข้าใจนะครับและไอ้เรื่องที่น่าสงสัยอีกอย่างหนึ่งมันก็คือ ตลอดเวลาที่ผ่านมาที่สามีเขาทำการฆาตกรรมเนี่ยคุณภรรยาจะไม่รู้เรื่องราวตลอดเลยจริงๆเหรอ คือชาวเน็ตนะครับเขาก็บอกว่ามันอาจจะเป็นได้นะที่จริง ๆ แล้วเมียอาจจะรู้แต่ก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้อะไรไปซะงั้นน่ะ เพราะว่าเขาสังเกตว่าตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับคุณเมียเนี่ยไม่เคยใส่เสื้อที่เป็นสีแดง หรือว่ารองเท้าอะไรแดงๆเลยด้วยความที่ว่าฆาตกรมักจะเล็งเหยื่อที่ใส่เสื้อสีแดงๆแล้วก็ผมยาวใช่ไหมครับแต่ว่าเฮียเกาเนี่ยก็บอกว่าไม่ใช่เขาไม่ได้เลือกเหยื่อที่แบบใส่เสื้อสีแดงผมยาวอะไรแบบนี้เขาแค่เลือกว่าเป็นผู้หญิงที่แบบดูสวยๆอ้อๆก็แค่นั้นเอง ซึ่งแอดว่าไอ้เรื่องที่คนเขาเอาสีแดงอะไรแบบนี้มันเป็นประเด็นนะครับก็เพราะว่ามันอาจจะมีพวกตำนานเมืองอะไรเก่าๆที่มันเกี่ยวกับสีแดงก็ได้ เพราะว่าหลากหลายที่นะครับมันก็จะมีเรื่องของแบบปีศาจจะมาเอาชีวิตคนที่ใส่เสื้อแดงรองเท้าแดงอะไรแบบเนี้ยหรือว่านิทานโหดๆยุโรปสมัยก่อนที่เกี่ยวกับเรื่องรองเท้าสีแดงที่แอดเคยเล่าไปแล้วเมื่อนานมานู่นนะครับซึ่งใครอยากฟังเนี่ยลิงก์ก็อยู่ด้านล่างเลยนะครับว่าแต่เพื่อนๆเชื่อหรือไม่ว่าเมียของเขาเนี่ยจะไม่รู้จริงๆว่าเฮียเก่าเนี่ยเป็นฆาตกร เอาเป็นว่าถ้าใครมีทฤษฎีอะไรดีๆเด็ดๆก็สามารถคอมเมนต์มาได้ที่ด้านล่างนะครับ ส่วนแฟนอาร์เนี่ยก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary เด้อสำหรับวันนี้นะครับแอร์ก็ต้องขอตัวลาไปเช่นเคยแล้วครับบ๊ายบาย